ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแผ่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่ที่แท้แล้วทันเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับหลักการพิจารณามีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นงานช่างฉิมนะครับ ว่าต้องมี หลักการพิจารณาสังเกตยังไงนะครับ ว่าจะรู้ว่าถึงจะรู้ว่าเป็นมีดช่างฉิมยุคต้นนะครับ แล้วก็จะมา พูดถึงประวัติ ของช่างฉิมยุคต้นครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมามีดเล่มนี้นะครับ ว่า ได้มาจากไหนนะครับ แล้วก็สร้างประมาณปีพ.ศ.อะไรนะครับ แล้วก็วัสดุทำมาจากอะไรนะครับ ก่อนเราจะไปพูดถึงตัวมีดนะครับ เรามาพูดถึงประวัติช่างฉิมคร่าวๆก่อนนะครับ ทางช่างฉิมเนี่ยครับ ตอนที่ วัดหนองโพมีการประกวดตีมีดนะครับทางช่างฉิมก็ได้ไปลงประกวดตีมีดเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณ 60 ปี 70 ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าคนต้องการมีดหลวงพ่อเดิมเป็นจำนวนมากนะครับ ทางวัดหนองโพก็เลยมีการจัดการประกวดมีดนะครับ โดยคณะกรรมการวัดนะครับ เป็นผู้ตัดสิน ช่างที่ ได้ลงประกวดตอนนั้นก็มีใครบ้างก็ มีช่างฉิมทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับเล่มที่ผมให้มาดูนี่ก็เป็นงานช่างฉิมนะครับยุคต้น ช่างสอนนะครับ ช่างเชย ช่างลี่ ช่างพัดนะครับ ช่างแทนนะ ช่างไข่ครับ อันนี้ต้องเป็น ทุกคนก็ต้องน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า บุคคลที่ผมพูดมานี่คือเป็นบุคคลที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ มีการจดบันทึกลงไปนะครับ แล้วก็ช่างชาวบ้านนะครับ อีกหลายๆคนที่ไม่มีชื่อ อยู่ในประวัติ ทางวัดหลวงพ่อเดิมนะครับทางวัดหนองโพนะครับ ก็ช่างฉิมนะครับก็ได้ลงประกวดนะครับ โดยมีคณะกรรมการวัดนะครับ เป็นผู้ตัดสินนะครับ <coughs> แล้วก็ที่ประกวดในครั้งนั้นนะครับ ช่างฉิมก็ได้ชนะเลิศไปนะครับ ในการประกวดนะครับ การทำมีดหมอนะครับ ช่างฉิมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ จะนิยมมากนะครับ ในยุคต้นส่วนมาก ในยุคต้นนะครับ มีด้ามไม้ฝักไม้จะเยอะนะครับ จะไม่ค่อยมีด้ามงานะครับ เพราะว่าเป็นยุคแรกๆนะครับที่ทำนะครับ ช่างฉิมนะครับ ตอกมีดมาก่อนปี 2482นะครับ จนกระทั่งนะครับปี 2494นะครับก่อนหลวงพ่อเดิมจะมรณภาพนะครับ ช่างฉิมก็ยังตอกมีดอยู่นะครับ แล้วก็ได้ไปตอกให้ทาง เกจิท่านอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆนี้จะตอกมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ ประวัติช่างฉิมนะครับ หรือช่างฉิมนะครับนามสกุลพุทธรักษานะครับเกิดวันศุกร์ เดือนที่8นะครับแรม8ค่ำปีมะเส็งนะครับตรงกับปีพ.ศ. 2448นะครับบิดาชื่อนายเสนนะครับพุทธรักษามารดาชื่อนางจีนะครับ อินประสิทธิ์นะครับเกิดที่ตำบลม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และภรรยาของช่างฉิมนะครับชื่อนางจำรัดพุทธรักษานะครับนามสกุลเดิมจันเทศนะครับ เกิดปีพ.ศ. 2456นะครับ ก็ ในการนะครับตีมีดของหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับก็จะ ตีทีละเล่มทีละเล่มนะครับแล้วก็เอาไปปลุกเสกทีเดียวนะครับ แล้วมีดแต่ละเล่มนี้ต้องทำมือนะครับ เพราะว่าถ้าใครเคยไปที่วัดหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเห็นอุปกรณ์นะครับที่ ใช้ในการทำมีดนะครับของช่างฉิมที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนั้นคืออุปกรณ์ที่ใช้ในยุคนั้นจริงๆเลยนะครับแล้วทุกชิ้นนี่เป็น เครื่องที่ต้องใช้ แรงงานมือนะครับแรงงานฝีมือทำนะครับไม่ได้ใช้ แรงงานเครื่องนะครับหรือว่า เหมือนปัจจุบันนะครับในการใช้เครื่องทำนะครับอันนั้นจะใช้ อุปกรณ์ ที่ต่อเกี่ยวกับมือหมดเลยนะครับ ในการตีมีดให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับแต่ก่อนก็จะ ทางช่างที่ จะส่งมีดให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับก็จะตีทีละ5เล่ม10เล่มนะครับแล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีดด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็ เป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะว่าคนต้องการเยอะนะครับเพราะว่า ในยุคนั้นก็ มีอันธพาลเยอะนะครับโจรแล้วก็มีสิงสารสัตว์พวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ คนก็เลยต้องการมีดหลวงพ่อเดิมเยอะนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับแล้วก็ พวกพระงาแกะพระปิดตาตะกรุดพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเสื้อยันผ้ารอยเท้านะครับ ยันประตูโบสถ์นะครับหรือว่าวัตถุมงคลอะไรนะครับที่หลวงพ่อเดิมปลุกเสกหรือจารมือไว้นะครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของช่างฉิมนะครับ แล้วก็มาเข้าเรื่องมีดกันนะครับ มีดเล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับช่างฉิมยกต้นนะครับนี่ผมให้ดูตัวมีดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ นะครับไม้นี่เก่ามากนะครับ เพราะว่าผมจะทำวิดีโอคลิปไหนผมก็จะพูดถึงความเก่านะครับเพราะว่า เครื่องรางหรือวัตถุมงคลนี้ผ่านกาลเวลามา90 ปี100 ปีนะครับต้องมีความเก่านะครับ ถ้ายังมันเงายังมันวาวอยู่นี่แสดงว่า ไม่เก่าจริงนะครับจะเป็นแกล้งเก่านะครับ แสงอาจจะสะท้อนนะครับเพราะว่าผมเปิด ไฟนะครับ เพื่อจะได้เห็นลายชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ แล้วคนก็สงสัยว่าเล่มนี้จะดูยังไงนะครับว่าเป็นเสมาของช่างฉิมนะครับ หลายๆคนจะดูเป็นช่างสอนนะครับเพราะว่า หลายคนเข้าใจว่าถ้าเป็นเสมาใบโพธิ์นี้ต้องเป็นช่างสอนหมดนะครับ เห็นไหมครับถ้าตอกลาย อย่างนี้นะครับถ้า แต่ผมก็จะมาทำวิดีโอช่างสอนกับช่างฉิมเทียบกันให้ดูนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพูดถึงช่างฉิมอย่างเดียวนะครับนี่ ว่าจะได้ไม่งงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับตอกกระดูกงูร่องเลือดชัดเจนนะครับอันนี้ฝีมือของช่างฉิมแน่นอนนะครับ ยุคต้นนะครับนี่ ถ้วยเป็นโลหะนะครับเก่านะครับ เห็นไหมครับ นี่ แห้งมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างใน เห็นไหมครับ ข้างนี้แห้งมากเลยนะครับ ข้างนี้แทบจะหลุดออกไปจาก ตรงกันมีดหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับดูง่ายเลยนะครับอย่างนี้ เป็นมีดครูได้เลยนะครับ ไม้ที่นิยมทำนี่ก็จะเป็น พวกไม้พยุงนะครับเป็น พวกไม้มงคลหมดเลยนะครับ ในการเอามาทำมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ เห็นไหมครับถ้วยโลหะนี่เก่ามากเลยนะครับนี่ นะครับ เก่าทุกจุดเลยนะครับ เสมาอย่างนี้เป็นเสมาของช่างฉิมนะครับ ของช่างสอนจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะต่อคมๆนะครับ ก็ผิวๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำเทียบกันนะ แต่วิดีโอนี้ผมจะทำช่างฉิมนะครับ เล่มเดียวนะครับ ผมก็จะมาอธิบายต่อนะครับให้ดู ใบมีดนะให้ดูตัวมีดกับฝักก่อนนะครับอันนี้ต้องเก่านะครับนี่เห็นไหมครับ การเข้าฝักแบบโบราณนะครับเล่มที่ผมมาให้ดูยุคต้นจะนิยมเข้าฝักแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับนี่ เป็นสลักอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ โลหะอันนี้ขยับได้นะครับแต่ว่าผมบีบไว้นะครับกลัวโลหะจะหายนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เก่าหมดนะครับเก่านอกเก่าในนะครับนี่นะครับที่เขาเรียกว่าเก่านอกเก่าในต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้นี่ นิยมทำใช้ไม้ชิงชังนะครับ กับไม้พยุงนะครับแล้วก็ นะครับแล้ววัสดุที่มาใช้ในการประกอบทำมีดของหลวงพ่อเดิมนี้เป็น วัสดุเกรดดีทั้งนั้นเลยนะครับไม่มี วัสดุเกรดต่ำเลยนะครับถึงระยะเวลาจะผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับ เห็นครับมีดยุคต้นนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับเหมือนมีดยุคกลางกับมีดยุคปลายนะครับที่มีรูปแบบชัดเจนแล้วนะครับในการตอกลาย ในยุคต้นลายเสมาใบโพธิ์นี่มีหลายช่างมากนะครับไม่ได้มีแค่ช่างสอนนะครับ ถ้ายุคปลายกับ ยุคกลางกับยุคปลายนี่ก็จะพอ แยกได้นะครับเพราะว่ามีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วนะครับถ้าเห็นน่องสิงก็จะรู้นะครับว่าเป็นช่างฉิมนะครับหรือเห็นเสมาใบโพธิ์ก็จะรู้นะครับว่าเป็นช่างสอนนะครับ เห็นไหมครับ มีดนี้ดีสภาพดีมากเลยนะครับเป็นมีดใช้ทำน้ำมนต์นะครับเป็นมีดครูนะครับ หายากมากนะครับไซส์นี้ประมาณ14นิ้วนะครับเล่มนี้ รวมด้ามและฝักประมาณ14นิ้วนะครับ หายากนะครับมีดไซส์นี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับทั้งตัวฝักและตัวด้ามนี่เห็นไหมครับสีเดียวกันนะครับอันนี้ สังเกตง่ายเลยนะครับว่าเป็นฝักเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ เป็นมีดช่างฉิมยกต้นนะครับเห็นไหมครับ ไซส์นี้หายากมากนะครับปกติจะเจอไซส์พกพานะครับ9นิ้วก็ว่าหายากแล้วนะครับอันนี้ประมาณ10นิ้วขึ้นนี่ยิ่งหายากเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ยังเป็นงานของช่างฉิมเลยนะครับยุคต้นนี้ ของช่างฉิมนี่หายากมากนะหายากมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือโลหะเดิมๆเลยนะครับ เป็นมีดใช้ทำน้ำมนต์มานะครับ สภาพก็เลยไม่ได้ไปใช้ไปฟันหรือว่าใช้ไป อะไรมากนะครับทำงานหนักๆก็เลยใบมีดเห็นไหมครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดคมหรือเปิดอะไรเลยนะครับอันนี้ทำพิธีกรรมเลยนะครับ ใช้ในการทำน้ำมนต์นะครับเล่มนี้ เห็นไหมครับว่าจะวิดีโอไหนผมก็จะพูดถึงความเก่านะครับเก่านอกเก่าในอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่า วัตถุมงคลนะครับ จะต้องดูความเก่าให้เป็นนะครับ แล้วก็ต้องรู้ประวัตินะครับความเป็นมาที่มายังไงนะครับความชัดเจนนะครับ แต่หลักๆต้องดูความเก่าแล้วต้องอ่านลายมือช่างให้ออกนะครับ ถ้าอ่านลายมือช่างไม่ออกนี้ก็ อาจจะ โดนได้นะครับเพราะว่าลายมือช่างนี่สำคัญนะครับ แล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเป็นลายมือของช่างที่ตอกมีดให้หลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่า เสมาใบโพธิ์นี่มีหลายช่างมากนะครับ แล้วก็มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นนี้จะหาแบบ ฝักเดิมๆนี่ยากมากนะครับเพราะว่าส่วนมากจะไปทำฝักมาใหม่นะครับเพราะว่าฝักแตกหรือว่า โลหะนี้ต้องไปรัดหวายมาใหม่นะครับ นี่ก็วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอคร่าวๆนะครับสำหรับการแยกลายเสมาใบโพธิ์ของช่างฉิมนะครับ ผมก็พยายามจะทำวิดีโอให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับเพราะว่า YouTube เวลามันมีจำกัดนะครับในการเตรียมตัวในการเตรียม ความพร้อมในการทำวิดีโอนะครับ วิดีโอหน้าหรือวิดีโอต่อไปผมก็จะพยายามนำมีดหลายๆเล่มของหลายๆช่าง ทั้งด้ามไม้ฝักไม้ด้ามไม้ฝักงาหรือด้ามงาฝักงามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็วัตถุมงคลอื่นๆผมก็จะผลัดเปลี่ยนมาให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าใครเห็น ลายแบบนี้นะครับลายเสมาใบโพธิ์อย่างนี้นะครับก็ แยกได้ง่ายๆนะครับว่าต้องเป็นลายของช่างฉิมแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็ หลักการดูเลยนะครับก็ ทักมาสอบถามผมได้ที่ ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ ทักมาทาง ID Line ผมจะสะดวกกับการโทรมานะครับหรือติดต่อโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ ทาง LINE ก็จะส่งรูปอะไรมาผมก็จะเห็นนะครับเพราะว่าถ้าติดต่อมาโดยตรงนี้ ก็จะส่งรูปให้ผมดูไม่ได้นะครับหรือว่าพิมพ์มาถามไม่ได้นะครับว่าหลักการอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าวิดีโอ YouTube นี้ผมพยายามจะพูดให้กระชับนะครับเพราะว่าบางที ก็พูดข้ามไปในหลายๆจุดนะครับ ถ้า มาสอบถามทาง ID Line นี่มันจะสะดวกกว่านะครับเพราะว่า ผมสามารถส่งรูปให้ดูได้นะครับเปรียบเทียบได้นะครับว่าเป็นมีดของยุคไหนแล้วก็ของช่างไหนนะครับแล้วก็พิมพ์พูดคุยได้นะครับ หรือใครมีประสบการณ์ดีๆนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของเกจิที่ทุกท่าน สะสมแล้ว ที่บูชาอยู่นะครับแล้วมีประสบการณ์ดีๆนะครับ ก็ นะครับเพราะว่าทาง ID Line มันจะ เป็นช่องทางที่สะดวกสุดๆแล้วนะครับของผมนะครับ ก็ วิดีโอนี้ก็ผมก็ต้อง ขอตัว พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับแก่ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ ของผมนะครับที่ พยายามจะมาทำทุกวันทุกวันนะครับ วันนี้ก็เวลาก็ พอสมควรแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ